สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณของขิงค่ะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะสรรพคุณของขิงนะคะ นี่ค่ะ ขิงนะคะชื่อท้องถิ่นนะคะ ชื่อท้องถิ่น ทางเชียงใหม่เขาจะเรียกเรียกว่าขิงเผือกนะคะ แล้วก็ทางจันทนบุรีนะคะ จะเรียกว่าขิงแคงหรือขิงแดงค่ะเพื่อนๆ จะเรียกว่าขิงแดงนะคะ จันทบุรีเนาะ แล้วก็ทางกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะเรียกว่าสะเอนะคะสะเอนะคะ ลักษณะของพืชนะคะ ลักษณะของพืช ขิงเป็นไม้พืชล้มลุกนะคะ มีแง่งใต้ดินค่ะ มีแง่งใต้ดินแล้วก็จะแตกออกเป็นแขนงคล้ายกับนิ้วมือนะคะ เนื้อในสีเหลืองค่ะ แล้วก็แกมเขียวนะคะ ลำต้นที่อยู่เหนือ เหนือต้นนะคะ ลำต้นที่อยู่เหนือ เหนือต้นที่งอกออกมาจากแง่งนะคะ ก็จะมี จะมีไอตะไอ มีความยาวนะคะ ราวๆหนึ่งถึง เอ่อขอโทษค่ะ มีความยาวถึงสอง สองถึงสามศอกนะคะ ใบสีเขียวค่ะ ใบสีเขียว เรียวนะคะ แค่ปลาย ปลายใบแหลมนะคะ ดอกเป็นช่อขนาดเล็กนะคะ ก้านก้านดอกสั้นนะคะ ดอกสีเขียวและจะบานจากโคนไปหาส่วนปลายนะคะ ส่วนที่ใช้เป็นยาจะใช้ จะใช้นะคะแง่งเง่าอะค่ะ เง่าแก่แล้วก็สดนะคะ ช่วงเวลาช่วงเวลาที่เก็บเป็นยาค่ะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ แก่นะคะ ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยาจะใช้ เก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่มีอายุนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือนค่ะเพื่อนๆ หรืออีก อีกเอ่อแบบนึงที่เขาก็จะเรียกว่าหนึ่งปีนั่นเองนะคะรสและสรรพคุณทางยาไทยค่ะเพื่อนๆรสและสรรพคุณทางยาไทยรสหวานเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็แก้ลมจุกเสียดนะคะ แก้เสมหะนะคะ แก้เสมหะ บำรุงธาตุค่ะ บำรุงธาตุ แก้คลื่นเหียนอาเจียนได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ วิธีใช้นะคะ วิธีใช้ แง่งแง่งขิงใช้เป็นยารักษาอาการดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะ มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ แน่นจุกเสียดนะคะ และมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เนื่องจากธาตุไม่ปกตินะคะ เมารถนะคะ ขึ้นรถลงเรือเลยค่ะ เวลาเราเมานะคะ โดยนะคะ โดยใช้เหง้าขิงแก่นะคะ สดๆนะคะ เท่ากับหัวแม่มือเราเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เท่ากับหัวแม่มือนี้นะคะ หรือนะคะ วงเล็บประมาณห้ากรัมค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เท่าหัวแม่มือก็เฉียนประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทุบค่ะ ทุบให้แตก แล้วเราก็ต้มเอาน้ำดื่มนะคะ นั่นคือข้อที่หนึ่งเนาะ อาการที่หนึ่งเนาะ อาการที่สองนะคะ อาการไอมีเสมหะค่ะ ไอแล้วก็มีเสมหะ ฝนกับน้ำมะนาว คือเราเอา เอา เอา เอาไอ เอาแง่งนี้ค่ะ เอาแง่งขิงนี้ไปฝนนะคะ กับน้ำมะนาว หรือใช้เหง้าสดนะคะ ตำผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็แทรกเกลือเล็กน้อยนะคะ ใช้กวาดคอหรือจิบบ่อยๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ นะคะ คือเป็นสมุนไพรในครัวเรือนเรานะคะ ทุกบ้านเนาะ ก็จะมี จะมีขิงมีขิงมีข่ามีตะไคร้อะไรนะคะ ที่มันอยู่ในครัวของเรานะคะ เราก็จะ เอามาใช้ได้นะคะ เมื่อเรามีอาการนะคะเพื่อนๆเนาะ เมื่อเรามีอาการ ไม่ว่าเราจะไอมีเสมหะก็ดีนะคะ แล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อก็ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ คือเรามีอยู่ในครัวของเรานะคะ เราก็เอามาตัดนะคะ ตัดออกเท่ากับไปล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆเนาะ ไปล้างให้สะอาด เราก็เอามาทุบๆๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ทุบๆแล้วเราก็ผสมน้ำอุ่นนะคะ ผสมน้ำอุ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำดื่มนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอาการไอนะคะ แล้วก็ฝนกับน้ำมะนาวนะคะ ใช้น้ำมะนาวแทรกเนาะ แล้วก็ผสมแทรกกับน้ำมะนาว ใช้จิบบ่อยๆนะคะ แล้วอาการที่ไอและมีเสมหะนะคะ ก็จะค่อยค่อยๆดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาการที่เราเมาอะค่ะ เมาแล้วก็วินเวียนนะคะ แล้วก็ธาตุเราไม่ปกติเนาะ เอ่อ จุกเสียดแน่น ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ คลื่นเสียนอาเจียนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็ เราก็เอาไอ้เนี่ยค่ะ เอาขิงนะคะ ทุบนะคะ แล้วก็เราก็ ทุบแล้วก็ต้มเอาแต่น้ำแล้วก็ดื่มค่ะ เพื่อบรรเทาอาการนะคะ จุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้หมอการก็นำมาบอกเล่านะคะ สรรพคุณนะคะ เกี่ยวกับขิงนะคะ แล้วก็ขิงนี้จะอยู่ในยาสามัญประจำบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ จะอยู่ในยาสามัญประจำบ้าน หลายขนาดเหมือนกัน แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะ หมอการก็จะได้นำนะคะ มาบอกเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังว่าขิงเนี่ยนอกจากที่เราทำเป็นกับข้าวได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำทั้งของหวานได้เนาะ เวลาเราทำบัวลอยใช่ไหมคะ เวลาเราเอ่อมีไข่ใช่ไหมคะ ใส่ไข่บัวลอยไข่หวานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องใส่ขิงลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มันคาวเนาะ ดับกลิ่นคาว แล้วมันจะช่วยให้ให้เราอ่ะเอ่อไม่ท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นข้อดีของ ขิงมากมายนะคะ แล้วก็ใช้เป็นทำเป็นน้ำขิงต้มก็ได้ค่ะ ทำเป็นน้ำขิงต้ม ใส่น้ำตาลทรายแดง หรือว่าเอ่อใส่น้ำตาลทรายแดงเพื่อที่เราจะปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ให้มันมีรสกลมกล่อมนะคะ เพื่อเราจะได้ดื่มง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เราดื่มง่าย แล้วก็ มันจะไล่ลมอะค่ะ หรือเวลาเราทานข้าวใช่ไหมคะ ตอนเที่ยงๆนี่ค่ะ ตอนเที่ยงๆพอบ่ายๆมาเราจะรู้สึกว่าแน่นท้อง แล้วท้องเราก็จะอืดใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะทานขิงเนี่ยค่ะ ทาน เอ่อ ทานน้ำขิงตามไปด้วยเนาะ ทาน ทานน้ำขิงตามไปด้วยเพื่อเราจะ เอ่อบรรเทาไม่ให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะเพื่อนๆเนาะ สรรพคุณมากมายหลากหลายนะคะ สมุนไพรบ้านเรานะคะ แถมราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าบ้านไหนที่แบบว่า เอ่อมีกระทงกระถางเนี่ยค่ะ เราก็ปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนของเราได้นะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ เวลาตรงนี้มันจะงอกเงี้ยค่ะ หมอการก็จะตัดเอาไปปลูกนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอ่อเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเราต่อไปนะคะ ที่จะมี เอ่อใช้สอยในบ้านเรามันจะสะดวกสบายเนาะ เวลาที่เราเก็บมาใช้ค่ะ คลิปนี้ก็หมอการก็จะขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝาก คอมเมนต์นะคะ ไว้ข้างล่างได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ มีข้อสงสัยประการใดเนาะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวหมอการจะเข้าไปตอบทีหลังค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการด้วยนะคะ เพื่อหมอการจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ